เวลาเรามีความสนใจแล้วก็ชื่นชอบอะไรสักอย่าง เราจะโฟกัสไปที่มันเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะ 100% เลย แล้วก็ศึกษาอย่างถ่องแท้ เช่นเดียวกับครูมวยท่านนี้ครับ ท่านชื่นชอบเรื่องราวของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเป็นอย่างมาก เพราะท่านถือว่าท่านก็คือเลือดคนไทย และกีฬาของไทย กีฬามวยไทยนี่คือศาสตร์และศิลป์ของแผ่นดิน ท่านชื่นชอบมวยไทยมากทั้งชีวิตอุทิศให้กับการศึกษาเรื่องราวของมวยไทย เสร็จแล้วก็นำมาเขียนลงเป็นหนังสือเพื่อจัดทำเป็นคัมภีร์มวยไทยหนึ่งเล่ม แล้วก็ถ่ายทอดความรู้วิชามวยไทยเผยแพร่ไปยังผู้คนในวงกว้าง ล่าสุดนะครับ ท่านเพิ่งได้รับรางวัลปูชนียบุคคลกีฬามวยดีเด่น ในงานเชิดชูเกียรติวงการมวยวันมวยไทย ประจำปี 2563 ครั้งที่ 9 ซึ่งเป็นครั้งล่าสุดเลย โอ้เพิ่งได้รับรางวัลด้วย เรื่องราวของท่านน่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวของจรัสเดช อุลิต อดีตข้าราชการกรมพละศึกษาครับ ที่ตลอดทั้งชีวิตลมหายใจเนี่ยอยู่กับมวยไทย
MuayThaiStand สังเวียนที่ทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทย โดยเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
สวัสดีครับ นี่คือ MuayThaiStand นะครับสังเวียนแห่งนี้จะทำให้คุณอยู่ใกล้มวยไทยมากยิ่งขึ้นอยู่กับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้จักเขาเพราะว่าเขาไม่ใช่นักมวยที่มีผลงานโดดเด่นไม่ได้เป็นเจ้าของค่ายมวยที่ทำมวยและเป็นแชมป์มากมายแต่ว่าครูที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อศึกษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และประวัติศาสตร์แก่คนรุ่นหลังๆผลงานมากมายที่ครูเดชเนี่ยฝากไว้ตลอดชีวิตได้กลายเป็นมรดกสืบทอดที่จะช่วยรักษาอัตลักษณ์ของมวยไทยให้คงอยู่สืบไปและทำให้เขาคู่ควรอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลดังกล่าวครับแน่นอนครับในขณะที่คนในวงการมวยเบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นนักมวยดีกรีแชมเปี้ยนผู้ฝึกสอนมือฉกาจหรือแม้แต่หัวหน้าค่ายที่ปั้นนักมวยจนมีชื่อเสียงและก็โด่งดัง ได้รับการเชิดชูว่าเป็นผู้ที่มีความสำเร็จและก็มีคนให้การยอมรับอย่างกว้างขวางแต่เบื้องหลังแล้วเนี่ยยังมีหนึ่งคนครับที่อุทิศทั้งชีวิตและความสำคัญต่อวงการมวยไม่ต่างกันแต่ว่าคนละบริบทเท่านั้นเองจรัสเดช อุลิตอดีตข้าราชการกรมพละศึกษาใช้เวลาทั้งชีวิตศึกษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยขั้นแขนงต่างๆตั้งแต่บรรจุเข้าทำงานเป็นครูฝึกสอนมวยไทยที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามตั้งแต่ปี 2516 มุ่งมั่นทุ่มเทศึกษาประวัติศาสตร์มวยไทยทั้งในเรื่องของกลวิธีการชกกระบวนท่าการร่ายรำไหว้ครูเพื่อถอดรหัสเขียนออกมาเป็นแผนการเรียนการสอนเพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับนักเรียนพร้อมผลักดันให้มีการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยในกีฬานักเรียนกรมพละศึกษาทั่วประเทศนี่คือที่มาที่ไปจนถูกยกย่องให้เป็นผู้เชี่ยวชาญมวยไทยสาขาพละศึกษาที่โด่งดังและได้รับการเคารพจากคนในวงการมากที่สุดคนหนึ่งแน่นอนทุกคนในวงการกีฬาและมวยไทยรู้จักชื่อของครูเดชจรัสเดช อุลิตภายหลังจากเกษียณอายุราชการท่านก็ยังทำงานเพื่อวงการมวยอย่างต่อเนื่องโดยสอบเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยมวยไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงซึ่งที่นี่เองท่านก็ยังได้เป็นผู้ร่วมผลักดันให้เกิดหลักสูตรปริญญาเอกสาขาวิชามวยไทยศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตก่อนจะกลายเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่เปิดหลักสูตรมวยไทยศึกษาในระดับปริญญาเอกจนถึงปัจจุบันขณะเดียวกันที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครูเดชยังมีบทบาทสำคัญในการทำงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยผลักดันให้เกิดการจัดอบรมผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยอาชีพเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานให้กับผู้ฝึกสอนและก็ยกระดับมวยไทยในเวทีโลกโดยคิดค้นหลักสูตรครูมวยไทย ABC License ผู้เข้าอบรมที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับประกาศนียบัตรซึ่งเปรียบเสมือนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูมวยหรือว่าลายเส้นที่ได้รับการรับรองว่าผ่านเกณฑ์การเป็นครูผู้ฝึกกีฬามวยที่ได้มาตรฐานรับรองจากภาครัฐบาลโดยตรงแม้ปัจจุบันในวัย 75 ปีครูจรัสเดชจะเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับแต่ท่านยังคงทำงานจิตอาสาให้แก่วงการมวยมาโดยตลอดทั้งเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้เรื่องของมวยไทยทั้งในและก็ต่างประเทศตลอดจนเป็นผู้ผลักดันให้เกิดงานไหว้ครูมวยโลกในวันที่ 17 มีนาเป็นประจำของทุกปีจนได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิมวยไทยจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติด้วยในอีกหนึ่งตำแหน่งเรียกได้ว่าผลงานทั้งชีวิตของครูจรัสเดช อุลิตเหมาะสมและคู่ควรอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ได้รับรางวัลปูชนียบุคคลกีฬามวยดีเด่นในครั้งนี้ครั้งที่ 9 ประจำปี 2563 จากสำนักงานมวยการกีฬาแห่งประเทศไทยหลักสูตรสมรรถนะครูมวยไทย ABC License ที่ครูเดชคิดค้นขึ้นมานั้นเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การมอบองค์ความรู้และวิทยาการสมัยใหม่ให้แก่ผู้ฝึกสอนมวยไทยเป็นหลักซึ่งผู้ฝึกสอนส่วนใหญ่ในปัจจุบันมักจะเป็นอดีตนักมวยมาก่อนและถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับลูกศิษย์ตามที่ตัวเองได้เรียนรู้และฝึกมาโดยไม่ได้เสาะแสวงหาความรู้เพิ่มเติมจากครูมวยเก่าๆหรือว่าตำราเอกสารเก่าๆครูเดชจึงได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีคู่มือทางวิชาการ ในการเรียนการสอนวิชามวยไทยให้เกิดเป็นมาตรฐานและมีการนำมาประยุกต์ใช้ให้มวยไทยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีผลงานมากมายในเชิงวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรามวยไทยเอกสารประกอบการเรียนมวยไทยเอกสารการไหว้ครูมวยไทยสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติหนังสือศิลปะไม้มวยไทยหรือ The Art of ไม้มวยไทยตลอดจนจัดทำสื่อภาพนิ่งภาพสไลด์และวีดิทัศน์เกี่ยวกับการไร่ลำไหว้ครูมวยไทยศิลปะมวยไทยและการฝึกการสอนทักษะของการชกมวยไทย ครูเดชควรจะได้รับรางวัลนี้มาตั้งนานละตลอดชีวิตของท่านได้ทุ่มเทให้กับวงการมวยมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้แม้จะเกษียณอายุราชการแล้วหลายปีก็ท่านก็ยังทำงานอยู่ท่านมีผลงานมากมายโดยเฉพาะในบทบาทการเป็นนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านมวยไทยท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าค่ายมวยหรือหัวหน้าคณะที่ปั้นนักมวยจนโด่งดังเพียงชั่วคราวแต่ท่านคือนักวิชาการที่คอยเผยแพร่ความรู้มาทั้งชีวิตดร.ชาญณรงค์สุหงษานายกสมาคมสถาบันศิลปะป้องกันตัวแบบไทยและอดีตลูกศิษย์ที่ได้รับการฝึกสอนจากครูเดชจนสามารถคว้าแชมป์เขต 4 กีฬาแห่งชาติในปี 2518 และการแข่งขันกีฬามวย 5 สถาบันจากลูกศิษย์ได้กล่าวถึงครูเดชมวยไทยนั้นสืบทอดมาจากมวยโบราณนะครับซึ่งแต่ละท้องที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปโดยแต่เดิมเนี่ยมีการแบ่งออกเป็น 4 สายหลักๆอย่างที่หลายคนเคยได้ยินนะทั้งมวยท่าเสาก็เป็นภาคเหนือมวยโคราชภาคอีสานมวยชายาภาคใต้และก็มวยลพบุรีหรือมวยพระนครเนี่ยก็คือภาคกลางสำหรับมวยโคราชขึ้นชื่อเรื่องของหมัดที่ต่อยได้เป็นวงกว้างหนักหน่วงที่เรียกกันว่าหมัดเหวี่ยงควายมวยลพบุรีมีการต่อยหมัดที่แม่นยำหลอกล่อหลบหลีกได้ดีมีการเคลื่อนไหวรวดเร็วว่องไวมวยชายาก็จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการจลดมวย และท่าย่างการป้องกันตัวปัดป้องปิดเปิดและมวยท่าเสาเป็นการผสมผสานมวยไทยกับมวยจีนมีความรวดเร็วว่องไวและสู้แบบประชิดตัวจนมีการขนานนามเอกลักษณ์ของมวยทั้ง4สายเอาไว้ว่าหมัดหนักโคราชฉลาดลพบุรีท่าดีชัยยาไวกว่าท่าเสาต่อมาครับกรมพละได้นำจุดเด่นของมวยทั้ง4สายมาประยุกต์เข้าด้วยกันเพื่อสร้างเป็นองค์ความรู้เผยแพร่เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนผ่านโรงเรียนพละศึกษาทั่วประเทศในชื่อมวยไทยสายพละศึกษาโดยมีการจัดทำรูปแบบการเรียนการสอนมีการวัดผลและการประเมินโดยเน้นไปที่กลวิธีรูปแบบการชกและกระบวนการท่าแม่ไม้มวยไทยต่างๆตลอดจนไหว้ครูและร่ายรำมวยไทยจนกลายเป็นมวยไทย5สายในปัจจุบันก็เพิ่มของกรมพละเข้ามาครับสำหรับรางวัลดังกล่าวที่ครูได้รับนะครับครูบอกว่าขอบคุณและก็ดีใจที่การกีฬาแห่งประเทศไทยมอบรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้ให้ รางวัลปูชนียบุคคลนับเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่า เพราะคนที่จะได้รับรางวัลต้องเป็นคนที่มีผลงานเชิงประจักษ์ให้เห็นเด่นชัดมาตลอดชีวิต และนอกจากผลงานแล้วยังต้องมีวัยวุฒิที่คู่ควรด้วย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครูเองพยายามที่จะอนุรักษ์และก็เผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้คงอยู่สืบไป โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะการไหว้ครูและการร่ายรำมวยไทยที่มีโอกาสมากเลยที่จะสูญหายไปจากแผ่นดินไทยในอนาคต เพราะหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลาขึ้นมาก็ชกชกไปเลยทำไมต้องไหว้ครูด้วย นี่คือคำถามที่พวกเราเคยได้ยิน แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นของมีครูและเป็นศาสตร์และศิลป์แต่ความจริงแล้วเนี่ยการไหว้ครูและการร่ายรำมวยไทยเป็นการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมบ่งบอกถึงอัตลักษณ์เป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์เพราะมวยไทยเนี่ยมีครูบาอาจารย์ซึ่งทุกกระบวนท่าล้วนแล้วแต่มีความหมายทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังถือเป็นการอบอุ่นร่างกายและยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนชกไปในตัวครูเชื่อว่ารางวัลนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในวงการมวยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการมวยต่อไป เพื่อช่วยการอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมของเมืองไทยให้คงอยู่ตลอดไป เป็นคำกล่าวของครูจรัสเดช อุลิตนะครับนี่คืออีกหนึ่งท่านที่เป็นปูชนียบุคคลในวงการมวยไทยที่ตลอดชีวิตได้ทำให้ทุกคนเห็นอย่างประจักษ์แล้วนะครับว่าท่านเองเนี่ยได้ทำอะไรบ้างและได้เสียสละอุทิศตัวเองเสียสละเวลาส่วนตัวเวลาครอบครัวเพื่อมวยไทยอย่างไรบ้างอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเป็นรูปธรรมขึ้นมาศึกษารวบรวมเป็นคัมภีร์มวยไทย1คัมภีร์ขึ้นมารวบรวมเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ศึกษาและก็สืบสานกันต่อไปอย่างเป็นมาตรฐานและเป็นวงกว้างไม่ใช่แค่เมืองไทยครับวันนี้มวยไทยเนี่ยไปอยู่ในทั่วทุกมุมโลกและจากคนหนึ่งคนที่อุทิศตัวเองทั้งชีวิตจากการเริ่มต้นแบบนี้ผมเชื่อว่าจุดที่สูงที่สุดของคนไทยทุกคนที่เป็นความสำเร็จร่วมกันของคนในชาติอนาคตคงได้เห็นครับมวยไทยที่จะได้ไปบรรจุอยู่ในมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิกเกมถ้าวันนั้นก็อย่าลืมย้อนกลับมาถึงเรื่องราวของครูผู้ที่อุทิศตัวเองเพิ่งรับรางวัลปูชนียบุคคลกีฬามวยดีเด่นในงานเชิดชูเกียรติวันมวยไทยประจำปี 2563 นี่คือครูเดชจรัสเดช อุลิตเรื่องราวของท่านเชื่อว่าจะอยู่ในความทรงจำของลูกหลานและก็บอกเล่ากล่าวขานกันต่อๆไปครับนี่คือ MuayThaiStand นะครับฝากติดตามด้วยสังเวียนแห่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยอยู่ใกล้มวยไทยมากยิ่งขึ้นทั้งทาง Facebook Fanpage MuayThaiStand รวมไปถึงทาง YouTube Channel Main Stand Thailand ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ